ความรักติดตรึง
ไปรถครู
คิดถึงจึงมา
บรรยากาศ
อ่าไปซะ
อยาก
ในการรดน้ำดำหัวครับ
ไปเพื่อน ไปซะดีๆ
ปรารถนาให้เธอชื่นชม
รดน้ำ ผู้มีพระคุณครับรดน้ำท่านอาจารย์ที่ เคยสอนพวก
เพื่อนจิ๊บ
เรามาเคยสอน
เพื่อนจิ๊บมาทายเป็นครูอัน
คณะเพื่อนสิทธิธรรม
เพื่อนกนกนะคะ
เครื่องในเก้าเจ็ดครับ
เอาเอาเพื่อนกนกมา
ร่วมประเพณ
จิ๊บ
ี สงกรานต์
ดอกไม้มา
สืบสานวัฒนธรรม
จะ อันเพื่อน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เพื่อนศักดากับอันเพื่อนจุฑามาเด้อ
ครับ
ความรักเรียกหา รอช้าอยู่ใหญ่
บ่บ่แมนจังสันเด้เมื่อกี้ทายแบบนี้แล้ว
รับเอาไป
บื้อบื้อบื้อ
ก่อนดอกไม้จะร่วงโรยลา
บื้อ บ่แมนแบบนี้ต้องมาคู่กันเอาขันเดียวเอาขันเดียว
คู่นี้ยังไม่เข้าใจครับ
อ่าขันเดียวด้วยกัน
ตอนนี้เราจะรดน้ำเป็นคู่ๆครับ
เอาใหม่
ด้วยความคิดถึงจึงมา
จ้า กอดเอาโลดอิมกอดเอาโลดได้ที่
นำรักมาให้ ด้วยความคิดถึงจึงมา นำรักมา
เอ่อไปด้วยกันมาด้วยกันเป็นกำลังใจเพื่อนกนกนะคะตอนนี้เพื่อนก็ ทำงานเป็นรองนายกดงแคนใหญ่นะคะยินดีกับตำแหน่งใหม่ด้วยค่ะ เยี่ยมมากเลยแต่เยี่ยมที่สุดคือเพื่อนมาหาเราวันนี้ ต่อไปเพื่อนจุฑามาศกับเพื่อนศักดาเด้อ มาด้วยกันข้างกันเป็นเพื่อนกันตลอดไป เพื่อนแป๋ว เราไปด้วยกันเนาะอ๋อ
ครับเป็นที่น่าชื่นชมยินดีครับ มีความสุขหลายในการ รดน้ำดำหัวในมื้อนี้ครับ
โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา จากขอบฟ้าที่ไกลแสนไกล
นี่คือพ่อบ้านของ
จากคุณลุง
กลุ่มเพื่อนที่ทำเก้าเจ็ดครับ
ที่เดินสลาย
เสียงดีครับ
จากใบไม้ หลากสีสัน ฉัน ฉัน เพียง ฉัน หวัง
คุณนวลเนตรครับ เป็นเลขา
ฝากชีวิ
ของกลุ่มเพื่อนที่ทำเก้าเจ็ด
ต
เก็บไว้
กับคุณอวยพรครับ
ฝากดวงใจ ให้นอนแนบรัง ฝากดวงตา
สวยมากครับ
และความมุ่งหวัง อย่าชิงชังฉันเลยยอด
นานมาแล้วเราจากกัน โอ้คืนวัน นั้นแสนนวลนั้น
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะเชิญคุณครู
ดังทุ่งแล
อานิด
ที่ไรเพื่อนปัน
เล็กนะเชิญคุณครู
ดังผู้สู
อ่า
ง สูงสุดซอย
อ่า อ่าแป๊วก็ได้ค่ะเชิญคุณครูเนี่ยคุณครูเดินไปตรงนู้นแล้วจะให้คุณครูนั่งตรงไหนคะ
โอ้ยอรัก ฉันกลับมา
เชิญคุณครู
ดังชีวาที่เคยล่องลอย
มาทางนี้นะคะด้านหน้านะคะคุณครู
มาบัดนี้ที่เราเฝ้าคอย
อ่าตอนนี้เราก็จะจัด
เจ้านกน้อยโผคืนสู
ที่ นั่งรับประทานอาหารนะคะแล้วก็
่ รัง
ร้องเพลงทำกิจกรรมของเรานะฝ่ายสถานที่ก็เตรียมพร้อมนะคะเตรียมความพร้อม พานดอกไม้ที่อยู่ด้านหน้า เราก็จะเคลื่อนนะไปวางในที่เหมาะสมนะคะ ขออนุญาตคุณครูนั่งพักสักครู่หนึ่งนะคะเมื่อเรียบร้อยแล้วที่นั่งก็จะเรียนเชิญคุณครูนะคะ อ่าเพื่อนหนอ เพื่อนหนอมาช่วยหน่อยเพื่อนกินฟรีด้วย
โอ้คืนวัน นั้นแสนนวลนั้น
ช่วยด้านหน้าด้วยค่ะเก้าอี้
ดังทุ่งแล ที่ไรเปลืองพัน ดังผู้สูงที่สูงสุดซอย โอ้ โอ้ยอดรัก
วันนี้
ฉันกลับมา
ด้านหน้าด้านหน้าเราจะนั่งได้หกคน
ดังชีวาที่เคยล่องลอย
ถึงเจ็ดคน นะบางที่ก็ได้แปดคน
มาบัดนี
นะคะ
้
ด้านหน้าก็จะเป็น
ที่เราเฝ้าคอย
เวที
เจ้านกน้อยโผคืนสู่รัง
ที่เราจะทำกิจกรรมนะคะ อ่าก็ จะอบอุ่นกันทีเดียวนะคะ
ฉัน ฉัน
ก็ปลาบปลื้มปรีเปรมอิ่มเอมใจกันนะคะ
ฉันหวัง
ถ้าไอศครีมเสร็จแล้วเราก็จะย้ายไอศครีม ถังไอศครีมออกเพื่อจะใช้เป็นที่นั่งรับประทานอาหารตรงนั้นนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะที่ที่ตรง
โอเค
ชิงช้านี่ค่ะเราสามารถที่จะใช้โต๊ะเข้าไปเป็นที่นั่งได้นะคะด้านหนึ่ง
ครับ เป็นบรรยากาศกำลังจัดเตรียม กิจกรรมต่อไปครับขอขอบคุณครับ
เพื่อไป
สวัสดีครับ
งามเอ่ยแม่งาม
ขอบคุณครับ